君たちは俺が絶対に守るから。
เฮ้ยตกปลาโอเค <chuckles> โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ในเกม ROV กันอย่างเช่นเคยนะ <chuckles> อย่างเช่นเคยอ่ะโอเคเรามาแนะนำตัวละครฝั่งเรากันก่อนดีกว่านะครับมีอิชานะครับ allain นะครับไวโอเลตนะครับซิปแล้วก็คิกแนกนะ
君は
ส่วนฝั่งนู้นนะครับมีมีน่านะครับ
何があろうと返してみせる。
ซิกซี่นะครับสลิมนะครับไบค์แล้วก็นาคอสนะโอเค
あの世界。
นี่ก็คลิปที่2แล้วนะ เอ้ยโอ้ผ่านกันแป๊บนึงนี่ไงเดินชมจันทร์ฟัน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  โอเคเรามีล็อกขาครั้งเดียวนะยังได้ใส่ไม่สุดนะครับถ้ามี2ครั้งเมื่อกี้น่าจะ ได้สักครึ่งหลอด โอ้โหโทชิโร่ หน่อยแน่หัวหน้าหน่วย10ดูงี้เราเอาอิจิโกะมาต่อกรดีกว่านะแต่ว่าเราเลือกมาก่อนเขานะครับ <chuckles> เอาแล้วน่วงเอาเดินอยู่กับที่ไปนะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
โอเคเคลียร์คลิปไปก่อนครับไม่มีอะไรมาก
それがレベル制 MMO の理不
โอ้โหคิกแนกไม่รอทำไมไม่รอฉันล่ะ
誰かを見殺しにするくらいなら
โอ้โหแท็กก็รอกันหน่อยสิวะ ไป
一緒に死んだ方が。
ด้วยกัน มาในกุจี แล้วดักให้ โอเคเพื่อนเราตีมังกรเลยครับส่วน มาไหม โอ้โหเลี้ยวขึ้นบนนะครับไปน่าจะไปกลางนะ โอเค ไปแล้วครับด้วงขึ้นกลางเหมือนกันนะ เรารีบเคลียร์ creep ดีกว่านะครับ น่าจะ4พอดี starburst stream โอ้โหนิดเดียวเอง <chuckles> เก็บ stack ได้ไม่เยอะ โอเคเราไปดักเจ้าไบค์ดีกว่าครับน่าจะเดินกลับมาแน่นอน
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものより
มาเลย
もっと大事なものがある。
ซ่อนตัวโอ้บัฟฟ้ามาพอดีครับ โอเคโอ้ <chuckles> มีนาคอสด้วยจังหวะนี้เองขอหน่อยขอฟันหน่อยนี่ล็อกขาอุ้ยขัด starburst stream ฉันนี่ไงโอ้ได้แล้วครับไปแล้วหนีโกยดิได้นาคอสมาครับ โอเคมี buff แดงติดตัวมาด้วย <chuckles> โอเคลำคีปโอเค ฟัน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 เปิด ulti เสีย ulti ฟรีนะน้อง ยังไง โอเคต้องกลับบ้านก่อนดีกว่า
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
เอาคีปตัวนึงก่อน ฟัน
誰かを見殺しにするくらいなら
โอเคกลับบ้านครับเฮ้ยมันเวท
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
เฮ้ยเพื่อน มาหน่อยขอกำลังสนับสนุนเร็วเข้าอุ้ยอุ้ยด้วงเกือบตายเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ยเน็ต <chuckles> โถ่เอ้ยโอเคเพื่อนมากันบัฟได้ครับแต่ว่าเราเมื่อกี้นี้เน็ตกาก โอ้แล้วยังโชว์สเต็ปพลิ้วไหวเหนือสายน้ำ แล้วก็มา
この世界での強さは
แย่งเลนเพื่อนว่ะไอ้นาคอสตัวนี้นั่นเนี่ยโอ้โหความผิวอะไรกันนี่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
เคลียร์คลิปก่อน starburst stream โอ้โดนตัวเดียวโอเคได้อยู่ โอเคเขาหายหมดนะ เฮ้ยมันหน่วงบ่อยจังวะฝนมันตกนะทุกคน <laughs> โอ้แล้วไบค์
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
ตีอยู่ครับ นาคอสอยู่กลางนะ เฮ้ยขอหน่อยได้ไหม
それがレベルスMMO の
โอ้มันลากมังกรออกไปว่ะได้ไหมมังกรกลับไปแล้วเอาคนแล้วกันนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยมาสองกระโดด สู้เพกลงมาฟันเอือ
俺は
เรียกได้ว่าโดนฆ่าครับโดนลุมสกรรมไปนะ
生き延びてみせる。
แค้นนี้ต้องชนะแน่นาคอส
この世界で。
แค้นอยู่ตัวเดียว มันมาโชว์พลิ้วไหวต่อหน้าเรานะ โอเคการเงินตอนนี้เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อยู่หลังโลมคนเดียวนะครับเอามาอีกแล้วโอ้โหสุดเลยว่ะ มาดิเข้ามาดิ
このゲームは遊びじゃないんだ。
รอตีครับมาแล้วมาฟันมาฟันแข่งกันฟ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 ันกระโดด ปึ๊บโอ้มันแข็งไม่เป็นไรเขาเสียแข็งครับ ถือว่าดีนะรอแข็งเขาตอนไม่ได้ใช้ไฟใหญ่นะ โอ้ยังจะเอาต่อมาดิมาดิ อันตีกับ skill หนึ่งครับฟันสวนกันไปเลยแต่เราชนะนะ วาร์ปกลับบ้านนะน่าจะเสียเลนล่างครับ โอ้มันได้ใจสุดๆเลยโทชิโร่ เรียบร้อยครับ ไม่น่าไปทันนะด้วงก็ อยู่กลางว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนให้
誰かを見殺しにするくらいなら
โอเค เงินนี้ยังไม่กระดิกไปไหนเลยนะครับ
一緒に死んだ方がずっとマシ。
เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep ฟันกับ creep ฟัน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  โอ้แล้วเลนกลางครับได้ป้อมมา ฟันต่อฟันต่อเนื่องฟันต่อเนื่องรวมมาแล้ว starburst stream รวบ รวบโอ้ไม่ตายโอเค
この世界での強さは
อีนก
単なる幻想に過ぎない。
โอเคชิ้นหนึ่ง เอาเป็นไอ้นี่ก่อนนะไอ้
そんなものよりもっと大事なものがある。
เกาะกลางเขาเรียกอะไร เกาะกลางถนนไม่ใช่นะครับโอเคเรากำลังไปช่วยเพื่อนนะครับ พิกซี่ลงล่างนะ ขอคลิปหน่อยนี่ไม่ต้องรอแท็กด้วยเราเล่นเงินก่อนดีกว่า ตีมโอเค เอาไม่กลับเลย ดักดีครับ มังกรเล็กก็เกิดด้วยน่าจะมาตีอยู่นะ มาไหม เอ้ยคลิปเข้าบ้าน <laughs> ไปละ
このゲームは遊びじゃないんだ。
ไม่มานะครับ ไม่เป็นไร พระเอกเดี๋ยวเก่ง late game แน่นอน เขาเรียกว่าพระเอกเนี่ยมันต้องเก่งจังหวะสุดท้ายนะมาเก่งต้นเกมมันพวกตัวประกอบทุกคน โอเคตรงกลางมีประเด็นครับ เราไปดักรอก่อนนะอย่าเพิ่งเข้า โอ้ย creep ข้างล่าง
何があろうと返してみせる。
โอ้โหบวกต่อว่ะไปต่อครับ
あの世界。
เดี๋ยวจะไปทันหรือไม่ ยังไง ยังไม่มีตัวอะไรแหลมมาทางนี้เฮ้ยนาคอสมาไม่ทันแล้ว เอาบวกกันเสร็จแล้วโอเคสวยนะอยู่นะ แบบไม่ต้องมีเราเฮ้ยไปต่อครับอันติกระโดด สู้เบกโอ้ไม่โดนไม่เป็นไรหนีหนีอ๋อโอเคได้อยู่เรามาเป็นตัวประกอบนะครับ ไปเราไปเคลียร์ล่างต่อครับปล่อยเพื่อนดันกลาง ดักสเลเยอร์แกยืนอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฉันจะมาฟันนะเจ้าบอสไอแคลกชั้นที่100ตอนนี้ยังไม่พร้อม รอดาบเทพก่อน starburst stream โอเคเลือกเป็นอยู่ไหนวะนี่คิอันนี้นะครับถุงมือคิ
たかが数字が増えるだけで無茶の差がつく。
ฟัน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  เหลาป้อมเหลาป้อมเหลาป้อมเหลามีไรอยู่ดูเหลาป้อมโอเค
それがレベルMMO の理不尽さなんだ。
starburst stream อีกหนึ่งจังหวะ หมด คลิปเล็กคลิปเล็กเอาหมด โอ้โหแล้วไวเลตโดน shutdown ครับ จากโทชิโร่แต่ว่าเราเอาสองป้อมเลยว่ะโลภมากโลภมากฟัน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  ฟัน เมื่อไหร่จะแตกโอเค อีกชุดหนึ่งครับโอ้ยสลิมมาครับไอ้ตายป่าโมก โอ้แล้วเลนบน ยังไง โอเคเราต้องไปรับ โอ้ยนาคอสกลับมาทางนี้ด้วย รับคีปสิครับ <laughs> ไม่ใช่รับเพื่อนแต่ว่ารับคีป
このゲームは遊びじゃないんだ。
ฟัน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 ต้องรวย แล้วบวกกันต่อเนื่องครับโอ้โหเรียกได้ว่า สงคราม100 ปี เอ้ยฝั่งเรากำลังแย่ครับ คิกซี่ มาแล้วคิกซี่จังสู้เบรกลงมา ล็อกขาฟัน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 เรียบร้อยอ้าวจะเอาอีกตัวเหรอมีหน้า ล็อกขาไม่ต้องไปสลิมอ้าวเพื่อนมาแล้วด้วยมาดิได้ใจอ่ะเพื่อนสองอ่ะเอาแล้วหนีครับไม่ใจไง ฟันไปก่อน โดนห่อครับไอ้ตายป่าโมก ได้ป้อมไหมนี่ได้อยู่นะ ฟันเลยจังหวะนี้เหลาเหลาเหลาโอเค อีกป้อมมาโลภเหรอเราโลภขนาดนั้นเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนเดี๋ยวผมฟันให้ โอเคปึ๊บ ตามมาอันติ สู้เบรกแล้วหนีโอเคไม่ตายโอ้โหเฟี้ยวจัด หนีดิครับ โอเควับกลับบ้านเติมเลือดก่อนเดี๋ยวมาวอใหม่ เริ่มกลางเกมอะของเริ่มมีแล้ว
そんなものよりもっと大事なものがある。
ไม่มีใครมาเลยตีนกดีกว่าครับ นี่เหลากับนกมีเรื่องกับนก เฮ้ยอีชาเราจะเอาครับ กับซิปนะ แล้วไงเปิดแล้วมาแล้วหาคนเปิดอยู่ผมคนตามไง มีหน้าเกี่ยวไปครับจังหวะนี้แต่ว่ายังเหลี่ยมไม่ดีนะยังไม่เจอตัวหลังเขา วิ่งออกมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือช่วยวอลเล็ตตีคีครับ โอเคเปิดแล้วครับมาแล้วได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่กระโดดเอ้า <laughs> นี่ไงขอบคุณคิกซี่ ทำดีจริงๆไม่ทันโอ้โหไม่ได้ครับ เฮ้ยแล้วสลิมหนีลงไปข้างล่างนะเอาแต่ว่าเราเจอไบค์ก่อน โอ้ยมันบังใครบังใครล่ะมองเห็นอยู่โอเคสลิมนะสลิมอยู่ล่างมาดิฮัลโหล ไม่เป็นไรเราคนเดียวนี่ไงเนี่ยแน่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  ตายอุ้ยตายปลาหอกยังไงตาย อุ้ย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 เรามีเล่นสติกเกอร์ อันตีกูมาแล้วนี่ไงสติกเกอร์เหรอเอาไปหนึ่งที แตก ไอ้ตายป่าโมกโอเคตีมังกรเล็กต่อครับ ต่อไปกันเวทครับ โอเคกดไม่ติด ชึบ แง <laughs> แงออกมาแล้วนะ ขอโทษนะแต่ว่าตานี้ฉันต้อง MVP นะก็เป็นพระเอกไง ฟันไปก่อนครับ ฟันอีก โอเคขีหมดดันสูงแล้ว
無茶な差がつく。
ยังไงเลนบนโอ้โหแล้วอิชาตายครับเราจะอ้อมไปรับครับนี่อ้อมไกลครับ ผ่านชมพูทวีปอ้อมขึ้นเหนือแต่ว่า หมดแล้ว โอเควาร์ปล่อตีนครับจังหวะนี้ Come on baby มาแล้วโอโทชิโร่ใจมันได้จริงๆมาดิ starburst stream กระโดดหลบหอก อึบหนีโอ้หนีใส่เกียร์หมาซิปโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่นี่แม่มันจะเอากูไปตาย
この世界での強さは
ซิป ไม่ได้เลยนี่ไอ้หนุ่มพิมพ์หน่อย จะเล่นกูแล้วไอ้หนุ่ม การอมคิดว่าช่วยนะจะเอาไปด้วยเลยจังหวะนี้ โอเคกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ ยังไง โอเคเขาอยู่ล่างหมดนะเคลียร์ creep ก่อนครับ ให้ creep มันดันสูงก่อนแล้วเราก็ไป gank นะครับเผื่อเราพลาดไง มันจะได้ดันบนเราไม่ได้นะครับ เฮ้ยนาคอสมาทางนี้สิจ๊ะล็อกขาโอ้ไวโอเลต ลาดเด้อ ไม่เป็นไรโอเคสลิมอยู่นี่นะ ดักดูก่อนครับเผื่อเขามา แล้วมีคนตี buff ฟ้าไอ้ buff แดงเรามีคำสั่งให้ถอยจากลูกพี่ด้วงครับบอกว่าไม่เอานะกูอยู่ล่างโอเคเราก็ไม่บวก เคลียร์ creep ต่อครับ การเงินสำคัญชะไหนพระเอกต้องหล่อและรวย นางเอกถึงจะชอบโอเคกดซื้อเกาะเกิดมา มาแล้วโทชิโร่ ปึ๊บหลบไม่ได้ครับพลังผีเสื้อของอิคิกซี่ ยังไงโอ้มีหน้าเคลียร์ creep อ่ะ ซิปอมออกมาได้ประมาณ2ตัวครับโอเคแล้ว creep บนเข้าพร้อมกับมังกร1ตัวครับ รู้สึกจะมีอ้าวแล้วไวเลตโดนครับน่าจะมี fight ใหญ่เกิดขึ้นไปแล้วครับหมีแพนด้าหมาแพนดี้อิชาวิ่งออกมาครับ ลูกน้องของเขาครึ่งหลอดกว่าโหแล้วไฟใหญ่สุดๆล็อกได้ครับกระโดดไปแล้วยังไงโอ้มีน่าโอ้สวยมีน่าฟิกเข้าไปให้เพื่อนตายกันหมดครับ ก่อกบฏซะงั้นครับมีน่านี่ครับคนที่6ผู้เล่นคนที่6ของทีม ซิกแมนเอาแล้วยังไงนาคอสหน้าป้อมก็ไม่กลัวนี่ไงแทง โอ้ตายครับ โอ้ล้มลงไปแล้ว <laughs> ถือว่ามันทำกับเราไว้ต้นเกมแสบซ่านะแล้วก็จบไปนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคนที่ขอ kirito นะครับก็เป็นอีกตัวนึงที่ผมชอบเล่นนะเพราะมันเป็นพระเอกไง โอเคแต่ว่าอุลตร้าแมนคงไม่มีนะเพราะผมไม่ได้เล่นผมเลิกเล่นไปตอนช่วงอุลตร้าแมนมาพอดีนะนี่ MVP เป็นของเรา โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะส่วน RV ก็อาจจะลง นานๆทีนะครับโอเคผมขอตัวลาไปก่อนครับบาย